สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวน้องอลิซ วันนี้นะคะ อากาศหนาวมากเลย หนาวมากๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้เรากำลังคิดเมนูที่เหมาะกับหน้าหนาวอยู่ค่ะ เมนูอะไรดีนะ อ๋อ คิดออกแล้ว เมนูหมีผ้าห่มข้าวผัดหมีผ้าห่มนะคะ แล้วเราก็ต้องห่มผ้าห่มตลอดเวลานะคะ เพราะช่วงนี้อากาศหนาวมากๆเลยค่ะ อย่างนั้นถ้าพร้อมกันแล้วไปทำกันเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาทำไข่เจียวนะคะ เพื่อเป็นผ้าห่มให้น้องหมีค่ะ จะใช้ไข่เจียว2ฟองนะคะ เจียวเลย จุ๊บจุ๊บ ต่อไปจะมาใส่ซอสค่ะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไป นี่ค่ะใส่ลงไปแล้ว ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ รอให้สุกก่อน ค่ะ ทั่วกระทะแล้ว เราก็จะต้องรอสักแป๊บหนึ่งให้ไข่สุกก่อน ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยว จะลงไปนิดนึง อย่ามาสุก ต่ออีกนิดนึง นี่นะคะเสร็จไปแล้วกับผ้าห่มของน้องหมี นี่เสร็จแล้ว กลมบล็อกเลยทำจากไข่นะคะ แล้วเราก็จะมาทำอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือข้าวผัดค่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่บล็อกน้องหมีค่ะ เริ่มจากใส่ข้าวก่อนนะคะ โอ้ย ไหว เบาก่อนเบา มันไม่ติด เก็บกัน ทำให้มันแตกออกจากกันก่อนไม่งั้นมันจะเป็นก้อนนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เป็น แครอทค่ะ ใส่ลงไปเลย ว้ายล่วงเอว แล้วก็จะใส่ผักค่ะ ใส่ลงไป ตี ต่อไปก็จะใส่เป็นซอสอันนี้นะคะ แล้วหยิบช้อนกัน ใส่ลงไป 2 ช้อนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะผัดไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ต่อไปก็จะใส่เป็นปูค่ะ แต่ก่อนอื่นเราก็จะใส่ไข่ก่อนปูด้วยนะคะ ค่ะใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะผัด ด้วย ใส่ลงไป แล้วก็ ผัดเลย จุ๊บจุ๊บ ใส่เข้าค่ะ ผัดกับข้าวเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปูค่ะ นี่ ใส่ลงไป ปุ๊บปุ๊บไม่ หลังจากที่เรารอ ข้าวผัดให้เย็นแล้วนะคะเราก็จะมาเอาข้าวใส่บล็อกน้องหมีค่ะ แล้วเราก็ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่ถุงมือก่อนนะคะเราหยิบอุปกรณ์เลย บล็อกน้องหมี วางเอาไว้ใส่ถุงมือก่อน จุ๊บ เก็บ จากนี้ใส่ถุงมือก่อน ติดติด จะได้สะอาด ใส่ถุงมือเสร็จแล้วนะคะ นี่ ต่อไปเราก็จะมาเอาข้าวใส่บล็อกน้องหมีค่ะ จะตักข้าวใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ปูด้วย แล้ว เราก็จะวางเอาไว้นะคะฟุ๊บ วางเสร็จแล้วเราก็จะกดให้มันแน่นๆกดแน่นๆ ได้แล้วน้องหมี นี่ค่ะได้แล้วน้องหมีตัวแรกน่ากินมากค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้องหมีอีกตัวหนึ่งค่ะ แล้ว ทำตัวที่3ค่ะ แต่คิดว่าน่าจะพอแล้วนะคะ งั้นต่อไปเรามาเอาผ้าคลุมน้องหมีเลยค่ะ ต่อไปก็จะหยิบผ้าห่มมาให้น้องหมีนะคะ ก่อนอื่นพับก่อน พับก่อนให้น้องหมี พับให้น้องหมี แล้วก็คลุม พับเก็บตรงนี้นิดนึง เพราะเดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะ จึ๊บ เสร็จแล้ว แล้วก็จะใส่ ผักตกแต่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่สวยไหมคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะเสร็จไปแล้วนะคะ อีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือเมนูข้าวผัดหมี่ผ้าห่มค่ะ สวยไหมคะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ และอย่าลืมติดตามครัวน้องอลิซได้ที่เพจครัวน้องอลิซ YouTube ครัวน้องอลิซและ เพจ Facebook ครัวน้องอลิซนะคะและ YouTube Channel นะคะ บ๊ายบาย